สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์โฟโลจิวให้จิงยานพ่อปู่ฤาษีตาไฟหมอดูเจรการตื่นมาคุยนะคะ วันนี้พวกเรานะคะ หมู่มวลหน้าตาดีนะคะ แล้วก็น้องๆนี่มารับรางวัลบุคคลดีเด่นนะคะ แห่งประเทศไทยแล้วก็ศิลปินดาราด้วยรวมรวมถึงครูกุ๊กนะคะนี่คุณกุ๊กนะคะ เก๋ๆมากเลย ถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับโมเดลลิ่งคุณเลย แล้วก็นางงามนะคะ คุณมาดามนะคะ สุดสวยนะคะ แล้วก็เหล่าแม่ๆที่หน้ายังเสียแล้วก็รวยทรัพย์อีกด้วยนะคะอ่าสัมภาษณ์กันนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์ได้ทำนายเกี่ยวกับเบอร์เป็นยังไงบ้างคะแม่นแค่ไหนคะ
แม่นมากค่ะ แม่นมากๆบอกเลยว่าโอเคมาก
รู้สึกไงคะ
แล้วก็เดี๋ยวว่าหลังจากที่อาจารย์ให้คำแนะนำแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวก็จะทำตามที่อาจารย์แนะนำด้วยค่ะ
สุดยอดค่ะ มาดามว่าไงคะ
แม่นมากแม่นมากค่ะอาจารย์เมื่อกี้จริงๆนะพออาจารย์ทักมาปุ๊บแบบอมยิ้มเลยอ่ะเรื่องขององค์พระพิฆเนศด้วยขนลุกเลยค่ะ
เออ ขนลุกเลยใช่ไหมคะ เราแม่แม่ว่าไงคะ แม่นนะคะ สนใจอยากจะดูดวงหรือเจิมหน้าหน้าทอง หรือจะเป็นการเปลี่ยนเบอร์มหามงคล เพื่อความเวอร์วังอลังการสามารถติดต่ออาจารย์ได้ และพบพบกับพวกเราหมู่มวลคนหน้าตาดีได้นะคะ ใน Facebook ของเรานี่เองนะคะ สามารถติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์ P H A R A O H นะคะ J I W S แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า สี่ อีกเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สี่ สอง หก สอง สองไอ
confirm
จี G U R U P H A R A O H อ่ะพูดพร้อมกันแม่นเหนือคำบรรยายนะ แม่นเหนือคำบรรยายค่ะ เย
แม่นเลยค่ะ confirm
้ น้องวินโดว์ข้างหลังนะคะ ขอให้ดังเวอร์วังทุกคนเลยนะคะรวยๆค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ